สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมเสกเซโซพาเที่ยวตลาดใหญ่มากแถวชลบุรี ตลาดวัดศรี อลังการงานสร้างตามที่ผมเห็นตลาดมาหลายที่ ตรงนี้ก็ไม่ธรรมดา มีที่จอดรถ ด้านบนนะครับ มีสองชั้นด้วยนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการ มีอาหารมากมาย เดินเที่ยวตลาดแทบจะขาลาแป่งแสงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตามผมมานะครับ ว่าตลาดวัดศรีที่นี่มีอะไรขายบ้างท่านผู้ชม ผมก็จะพาท่านผู้ชม เดินเข้าตลาดแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ โซนนี้ เป็นโซนที่มีเสื้อผ้าขายแล้วก็จะเดินทะลุไปโซนคลองถมนะครับ ด้านหลังจะเป็นโซนคลองถมนะครับ ดูนะครับ ร้านขายเสื้อผ้านี่จะเป็นตู้นะครับ เหมือนกับรถพ่วงนะครับ มาเปิดขายแล้วก็จะตอนค่ำก็จะลากไปเก็บไว้นะครับท่านผู้ชมอลังการมากครับ แถวนี้ ท่านผู้ชมตามผมมาครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูทางออกตลาดนัดอยู่ที่ไหนครับท่านผู้ชม ปูขายผ้าก็มีโอ้โหร้านกระเป๋านะครับ เป็นรถตู้คอนเทนเนอร์มีล้อนะครับ ลากออกมาจอดแล้วก็ตั้งขาย อันนี้ก็ปูขายนะครับ ตลาดนี้นะครับยิ่งใหญ่มากนะครับ ผมแบบว่าคนเยอะนะครับ แต่ถ้าซื้อก็ดีนะครับ ดูครับ ร้านเสื้อผ้าร้านกระเป๋าทุกอย่างนะครับ มีที่นี่หมดนะครับ เจ้าของตลาดคงรวยมากนะครับ โอ้โหนะครับ เป็นลานยิ่งใหญ่นะครับที่ขายข้างหน้าก็จะเป็นโซนตลาดสด ตลาดแบบว่ามีของกินนะครับ ของทำกินนะครับ ตลาดสดพวกหมู ของทะเลนะครับ อันนี้เราเดินมาด้านหลังก่อนนะครับ ดูครับ ยิ่งใหญ่มากครับ เขาคิดไอเดียขึ้นมานะครับ ว่าร้านขายนี่เวลาขายก็ลากออกมานะครับ จะมีมอไซค์นะครับ ลากรถออกมาจอดไว้จอดไว้ตามจุดที่มาร์กไว้นะครับ แล้วก็เปิดขายเลยนะครับ งานนี้ครับท่านผู้ชมดูร้านขายเสื้อผ้า ตอนนี้ตลาดเพิ่งเปิดนะครับ คนยังไม่เดินเท่าไหร่นะครับ ตอนเย็นๆนะครับ คอยมาดูอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้ตั้งร้านเสร็จผมก็พาท่านผู้ชมมาเดินดูนะครับ ดูสถานีจอดรถของตลาดนี้นะครับ มีสองชั้นนะครับ ดูเป็นลานกว้างใหญ่มากครับโอ้โหนี่ตลาดคลองถมนะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนประมาณคลองถมนะครับของ เก่าอะไรมาขายตรงนี้นะครับมีของเก่าของมือสองเอามาขายที่ตลาดคลองถมวัดศรีนี่มีไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ นู่นครับ ยิ่งใหญ่นะครับ เสื้อผ้าถูกๆนะครับนี่ สามสิบบาท นี่เริ่มถูกแล้วครับเสื้อผ้านี่ ดูนะครับเป็นตึกล้อมเขาสร้างตลาดเขาก็เข้าใจไอเดียนะครับพอสร้างห้องเช่าให้คน มาเช่าแล้วก็ทำตลาดนะครับตลาดก็อยู่ได้นะครับนี่ถูกๆครับสามสิบบาทไหมเมื่อกี้นี่โอ้โหครับท่านผู้ชม ตรงนู้นมีสินค้าแบบ สิบบาทสิบห้าบาทนะครับเป็น โดมใหญ่เลยนะครับมาลงนะครับดูก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้ครับโอ้โห คิดไอเดีย รถพ่วงขายก๋วยเตี๋ยวนี่ครับเดินโซนคลองถมแล้วก็ดูตรงที่จอดรถ ของตลาดนะครับด้านล่างก็เป็นตลาดกำลังเปิดใหม่อลังการงานสร้างเลยนะครับตลาดนี้ผมมาดูนะครับ นี่ก็โซนคลองถมอยู่นะครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะพาท่านผู้ชมเดินไปข้างหน้าเพื่อจะไปดูตลาด ด้านหน้าว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะครับดูนะครับก็ประมาณของถมทั่วไปนะครับก็จะมีของเก่าๆมาขายนะครับ ของใหม่ก็มีของเก่าก็มีครับผสมกันนะครับโซนคลองถมนี่นะครับ ครับ โอ้แผงยาวมากครับร้านนี้ขาย เครื่องมือช่างนะครับอันนี้น่าจะเป็นมอไซค์นะครับเบาะมอไซค์อะไรมอไซค์เสื้อผ้า เครื่องมือช่างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นประมาณเครื่องมือช่างประมาณนี้ นะครับท่านผู้ชมตามผมมาครับท่าน จะพาท่านผู้ชมเที่ยวตลาดวัดศรี ให้จุใจเลยนะครับวันนี้ นี่นะครับ โซนที่คลองถมแล้วก็จะเดินย้อนเข้ามาอันนี้ ดูรถนะครับดูรถที่ รถขายเสื้อผ้าอันนี้ก็เป็นรถประมาณ ทำเป็นตู้แล้วก็ใส่ล้อลากมาได้นะครับนี่ก็ กลางวันอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินไปช่วงเย็นๆท้ายคลิปนะครับว่าดูว่าคนเยอะขนาดไหนเสื้อผ้า อาภรณ์ก็มีนะครับและก็มี ของใช้อยู่รอบๆตลาดนี้เยอะมากมีตึกมีอะไรโอ้โห เขาอ่านเกมขาดเลยนะครับเจ้าของตลาดว่าคนต้องมาเยอะนะครับดูดูครับ ว่าอลังการขนาดไหนครับนี่เสื้อผ้านะเข้ามาโซนใกล้จะเดินออกไปข้างหน้าแล้วนะครับเพื่อที่จะไปดูตลาดสดนะครับท่านผู้ชม ในโดมข้างหน้าขวามือก็จะเป็น เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินดู หลังตลาดตรงนี้ก่อนนะครับว่าตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วครับนี่ตรงโดมนี้นะครับ คนเยอะนะครับใกล้จะค่ำนะครับตอนนี้ก็ คนเลิกงานมานะครับก็เริ่ม มีคนมาเดินครับ ตรงนี้ก็เอาให้ดูตอนที่รถเขายังไม่เปิดทำการขายของนะครับก็จะเป็นตู้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมที่ตลาดวัดศรีนี่ นี่เป็นรถประมาณนี้นะครับมีล้ออยู่ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมดูดู เป็น ตู้เป็นตู้นะครับตั้งไว้นะครับ นี่เข้ามา ใกล้ค่ำนะครับตอนนี้ก็พบค่ำนะครับ คนเดินเริ่มเยอะแล้วครับตอนนี้ก็